ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเนาะครับผม สู่กูสู่คนผู้ที่เข้ามารับชมช่องอิสานบ้านทุ่งน้อยเนาะครับผม มื้อนี้ผมก็มีเมนูง่ายๆเนาะครับผม สำหรับเฮ็ดกินแบบง่ายๆเนาะครับ มื้อนี้สิมาผัดพริกแกงหมูสามชั้นเนาะครับ เนี่ยครับ ก็สิมีเครื่องปรุงเครื่องเคียงกะวัตถุดิบก็มีหมูเนาะครับ มีหมู พริกแกง ใบมะกรูดเนาะครับผม โอเคผม เฮามาเด็ดใบมะกรูดกันเนาะครับผม เทคนิคง่ายๆครับผม รูดเลยครับ รูดครับผม วิธีเด็ดใบมะกรูดง่ายๆครับผม รูดปั๊บครับผม รูดเลยครับผม ก็สิประมาณนี้เนาะครับผม วิธีเด็ดใบมะกรูดเนาะ มีถั่วฝักยาวเนาะครับผม ถั่วฝักยาว หั่นกะหั่นหัวถิ่มเนาะครับผม ส่วนผมบ่มักผมกะหั่นถิ่มเนาะครับพี่น้อง โอเคครับผม หั่นตามใจที่เฮามักเนาะครับ มักยาวกะหั่นยาว มักสั้นกะหั่นสั้นเนาะครับผม ผมกะสิประมาณนี้เนาะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม หั่นเรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบหลักเฮากะหมูเนาะครับผม หมูสามชั้นเนาะครับ <coughs> หั่นตามใจชอบเนาะครับผม ส่วนผมสิหั่นประมาณนี้เนาะครับ เป็นหมูสามชั้นเนาะครับผม ส่วนผู้บ่มักสามชั้นก็เอาเนื้อสันนอกสันในก็ได้เนาะครับผม เนื้อสามชั้นมันก็สินุ่มมีมันเนาะครับ หั่นประมาณนี้แหละครับผม พอดีคำเฮานี่แหละครับผม สูตรนี้สูตรง่ายๆครับผม เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผม กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับผม นี่ก็คือการต้มถั่วเนาะครับผม ต้มถั่วก่อนครับผม ต้มพอถั่วสุกอ่อนๆเนาะครับผม เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเนาะครับผม เพื่อถั่วสิบ่ซ้ำเนาะ ถั่วสิบ่ซ้ำเนี่ย ถั่วสิสดอยู่ตลอด ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ สุก กะว่าอ่อนๆแน่ละครับผม ต้มเรียบร้อยแล้วก็น็อกน้ำเย็นเลยครับผม ลงน้ำเย็นเลยครับ โอเคครับผม มาถึงขั้นตอนที่ผัดเนาะครับ ใส่น้ำมันลงกระทะเนาะครับผม ตั้งไฟอ่อนๆครับ ตรงนี้สิมาเจียวเครื่องเนาะครับผม เครื่องก็สิมีพริกแกงเผ็ดเนาะครับ พริกแกงเผ็ดลงมาเนาะ <coughs> ผู้มักหลายก็ใส่หลายเนาะครับผม ผู้มักน้อยก็ใส่น้อย บ่ว่ากัน นี่ผมก็สิเจียวให้มันหอมเนาะครับผม ผัดให้มันหอม <coughs> ผัดให้หอมๆขึ้นดังนะครับผม เนี่ยก็สิปรุงเครื่องเลยครับผม อันนี้สิเป็นน้ำตาลครับผม ใส่น้ำตาลเนาะครับ กะเอาเนาะครับผม มักน้อยมักหลาย อันนี้น้ำปลาเนาะ มักหวานก็ใส่หลายเนาะ มักนัวก็ใส่หลาย อันนี้ผงนัวครับผม ใส่ผงนัวเพิ่มความกลมกล่อมเนาะ ผู้ใดมักใส่ก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ผัดเครื่องให้หอมให้เหนียวเลยครับผม หลังจากนั้นผมก็สิเติมน้ำเนาะครับผม เติมน้ำลงประมาณเล็กน้อยเนาะครับผม เพื่อผัดให้ <coughs> ขอโทษขออภัยครับผม ผัดให้เครื่องเหนียวเข้ากันเนาะครับผม ก็สิประมาณนี้เนาะครับผม คนให้มันแตกเครื่องหอม เครื่องนี่หอมขนาดเลยครับผม เนี่ยก็สิประมาณนี้ครับผม ผัดแล้วก็สิประมาณนี้ครับ โอเคครับผม หลังจากผัดหอมเรียบร้อยแล้ว ผัดเครื่องหอมแล้ว เอาหมูสามชั้นลงเลยครับผม หมูสามชั้นลง ผัดไฟกลางๆเนาะครับผม อ่อนๆกลางๆเนาะ เพื่อสิบ่ให้หมูแข็งกระด้างเนาะ ผัดเรื่อยเนาะครับผม ผัดเรื่อยๆเนาะ นี่แหละครับ ผัดไปเรื่อยๆเนาะ ผัดเรื่อยๆก่อน โอเคครับผมพอ ผัดไปเรื่อยๆก็เติมน้ำไปเรื่อยๆเนาะครับผม เติมน้ำนิดนึงก่อนครับผมเพื่อ ผัดไปต่อเนาะให้หมูสุก ให้หมูค่อยๆสุกไปเนาะ สิประมาณนี้เนาะครับผม คนแล้วก็ คอยเปิดไฟไปเรื่อยเนาะครับผม ผัดไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆ เนี่ยก็สิเริ่มหมูก็สิเริ่มสุกแล้วเนาะครับผมมัน ถ้าสุกก็สิ แข็งๆจักหน่อยเนาะครับผม ก็สิ ถ้ามันยังบ่ทันสุกก็แสดงว่า มันนิ่มๆครับผมถั่วนี่ดีสดมากเลยครับผมขึ้นจากน้ำแข็งมานี่ครับ โอเคครับผมหมูสุกแล้ว เอาถั่วลงเลยครับผมมัน สังเกตถั่วสิสดมากเลยครับผม สดมากเลยครับถั่ว บ่เหี่ยวเนาะครับผม บ่เหี่ยวบ่เหลืองบ่ซ้ำ สิสดตลอดเลยครับ โอเคครับผมผัดให้เข้ากันเลยครับผม เติมน้ำนิดนึงครับผม เนี่ยคือว่าโอเคแล้วครับผม ในจุดนี้ ก็คือสุกแล้วครับผมถ้าร้อนแล้วก็ปรุงได้เลยครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเมนูง่ายๆเนาะครับผม เฮ็ดกินได้ สูตรทำกินเนาะครับผม หรือผู้ใดสิ ไปลองเฮ็ดเบิ่งก็เฮ็ดได้ครับผมง่ายๆครับผม เนี่ยโอเคแล้วครับผม สุกแล้วครับผม เนี่ยสิประมาณนี้ครับผม มาตักใส่จานเนาะครับผมมัน เทลองเบิ่ง มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันครับผมเข้ามาชมเข้ามา รับชมก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้นำนะครับผม กดสั่นกระดิ่งให้ผมนำเลยเด้อครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำเลยเด้อครับผมช่องน้อยๆเนาะครับช่องอิสานบ้านทุ่งน้อยเนาะครับผม ก็สิมี คลิปอาหาร อีสานอาหารกลางเนาะครับผม ก็ ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้เพิ่นที่เข้ามารับชม เนี่ยครับผมก็ หน้าตาประมาณนี้เนาะครับผม